เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Lauriel ป่าให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Lauriel ป่าของผมเองนะ อ่า โอ้โหเปิดมาก็เปิดมาอะไรเนี่ย แตงโมตายเพราะใคร อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ ฟาร์มไปก่อนนะช่วงต้นเกมนะ ผมก็จะทำแบบอ่าการฟาร์มแบบสองกองนะ เพื่อให้มันไวมากขึ้นนะครับทุกคน อ่า โอเค ได้ blue ละ สวยงาม Lauriel ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยครับ ที่แบบว่าฟาร์มไวมากเลยนะ ถ้าเก็บ stack ครบเนี่ย มันก็จะระเบิดนะครับ เป็น true damage นะ ถือว่าฟาร์มไวเลยทีเดียวนะสำหรับ mage ตัวนี้นะ ถ้าใครแบบเอาไปฟาร์มแล้วเล่นเล่นเป็นเนี่ย บอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบโหดมากเลยนะครับทุกคนสองรุมหนึ่งต้นเกมก็ไม่ไหวนะครับ ถ้า Lauriel ได้หยิบ buff ฟ้านะ ถือว่าเป็น god เลยนะ โอเค ก็สำหรับ Lauriel นะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นการอ่า ใช้ skill เป็นทางเส้นตรงนะครับ อ่าโจมตีได้แบบสองจังหวะนะ ถ้าใช้ไปมันจะมีสองจังหวะนะครับ นั่นก็คือสามารถอ่าเก็บ stack ได้สอง stack นะ ส่วน skill สองก็จะเป็นการ blink นะครับทำให้แบบเป็นอมตะนะ แล้วก็ยิง stack ไปสาม stack นะครับทุกคน อ่า แล้วก็ ulti นะครับ ก็เป็นการลด cooldown ให้ skill ทุก skill นะ จังหวะนี้ยังไง โดดไป อ้าว stack ระเบิดรัวๆอย่างนี้ ตายไหมเนี่ย โอ้โห เอาไม่ได้ หลบป้อมก็แล้วกัน โอเค ปล่อยเข้าไปนะ ก็พยายามแบบจ่าย skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเล่น Lauriel นะ ผมบอกทุกคลิปเลยนะ เล่น Lauriel ควรจ่าย skill หนึ่งแล้วก็กัก skill สองไว้นะครับ แต่ถ้าแบบว่า Lauriel ป่าเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน mana มันมี mana นะ แล้วก็มันรีเรื่อยๆนะ cooldown มันก็ไม่ได้มาก ถ้าใช้ skill สอง แต่ ควรเก็บ skill สองให้พร้อม fight ตลอดเวลานะครับ เหมือนมี team fight อย่างเงี้ยเราต้องกัก skill สองไว้นะครับ เพื่อเอาไปเล่น team fight นะ โอเค จังหวะนี้ก็มา invade blue เขานะ ซิลเขาก็ไป gank บนนะ ยังไม่มาเลย ก็ได้ blue ไปครับช็อตนี้ ขอตัด wave ก่อนแล้วกันเพื่อน ขอตังซิลมาละ โอเค เราไหวกับทุกตัวนะครับ ต้นเกมเพราะว่าเรามี buff ฟ้านะ คือแบบแม่ไหวกับทุกตัวครับ แต่เกมนี้ค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยนะ เพราะว่าเจอเป็นอารัมด้วยนะครับทุกคน แต่ถ้าแบบว่าอารัมเขาไม่จับเราอย่างเงี้ยเราก็สบายนะ แต่ถ้าแบบว่าเขากัก ulti ไว้จับเราอย่างเดียวเนี่ย บอกเลยว่าเล่นยากมากครับ แต่โดยรวมแล้ว team fight ก็ไหวทุกตัวนะ เกมนี้ ยังไงเพื่อน พยายามจ่าย skill เก็บ stack ไปก่อนนะครับ จังหวะนี้โดดไป ulti skill สอง skill หนึ่งอ้าวโดนจับยังไงมีโล่ของอาญาช่วยอยู่ เลือดไม่พอดีอารามสวยงามไหลไปจังหวะนี้ ปึ๊บ สวยงาม โดดอยู่ เราต้องได้ โอ้โหเขา flicker ไป ไม่เป็นไร เอา buff แดงไปก่อนแล้วกัน ถือว่าทำเกมมาได้ด้วยดีเลยนะเกมนี้ คือแบบว่า เอ่อ เวทเขาได้เยอะมากนะครับ โอเค สวย สมัย สวยงาม ยังไงมาเลย โดดสวนเลยจังหวะนี้ เอาเอาเอามาดีเพื่อน โดดสวนหลบไป จังหวะนี้มีอาญาอยู่นะ เราไม่ต้องกลัวนะ โอเค อุ้ย เลือดเด้ง เยอะมาก สวยงาม ไปต่อ สวย โอ้โห หมด skill แล้ว จังหวะนี้ เราออกไม่ได้ เราหมด skill แล้ว โอ้โห ช่วยผมหน่อย โอ้โห หายไปนะ เอาละครับ ก็กลับมาฟาร์มต่อเลยนะ คือแบบว่าช็อตเมื่อกี้คือทำได้ดีมากเลยนะครับ แต่แบบว่าเลือดเราหมดด้วยนะ แล้วก็ skill เราหมดนะครับ เลยเสียไปนะครับช็อตเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรนะ แต่ก็ถือว่าคุ้มมาก สามแลกหนึ่งนะ อ่า ก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะช็อตเมื่อกี้ ตอนนี้คือตังเราก็นำแล้วนะครับทุกคน คือค่อนข้างเล่นสบายละในช่วงนี้นะ ถ้าช่วงแบบว่าเราเรียกมีของแบบ สองสาม ชิ้นเนี่ยก็จะเริ่มเก่งแล้วนะ ยังไงอาเรนตอนนี้อาเรนเดิน gank โดน gank เราต้องแบบไปช่วยอาเรนก่อนนะ skill สอง skill หนึ่งเปิด ulti สวยงามได้ double kill โอเค ได้ kill ไปนะ ก็ถือว่าได้ตังค์เยอะอยู่นะช็อตเมื่อกี้ โอเค น่าจะได้ป้อมล่างนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดันทำการดันป้อมล่างไงนะ ชิ้นต่อไปมันก็จะออกเป็นอ่าไอเทมเจาะเกราะนะครับ เป็นไอเทมที่แบบว่าเจาะเกราะแล้วบวกเลือดแล้วก็บวกลด cooldown ด้วยนะ Evil Secret นะครับ ก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งนะที่แบบว่าควรหยิบมาใช้ตอนเจอแบบไม่ไม่ได้เจอแบบแท้งจ๋าครับทุกคน เจอแต่แบบพวกบางๆซะส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าแบบว่าเจอแท้งเยอะๆควรออก Staff Noob นะครับ เจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนคล้ายๆมูลาเวทอะทุกคน โอเค ช็อตนี้ก็เอามังกรให้เพื่อนก่อนนะครับ เล่นป่าพยายามเอา object ใหญ่ให้เพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนจะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ โอเค มังกรก็สามารถทำให้เราฟาร์มเร็วแล้วก็ตีแรงนะครับ มีผลต่อ teamfight เยอะมากเลยนะสำหรับมังกรเนี่ย เดี๋ยวเราไปกันล่างก่อน ช็อตนี้โมช็อตเขาพยายามจะดันป้อม ถ้าเขาแบบวิ่งเข้ามาลึกกว่านี้เขาอาจจะไม่รอดแล้วนะครับ เนี่ยเขาวิ่งกลับไม่ทันละ จังหวะนี้โดนจ่าย skill หนึ่งเอายังไง โดนสองหนึ่งสองหนึ่ง stack ระเบิดรัวๆ โดดสวนจังหวะนี้ยังไงเพื่อน คิดจะรอดเหรอ โอเคขอนะสองร้อยบาท สองร้อยบาทฉันขอนะเอา buff ฟ้าไปแล้ว เดี๋ยวพยายามแบบเอา creep ตัวเล็กนะครับ ป่วนให้ได้มากที่สุดนะ smite แล้ววิ่งเลยจ้า กดผนิตแล้ววิ่งเลย ร้อยก็เอา คือแบบเยอะมากเลยนะ creep ป่า ตัง creep ป่าเนี่ย ถ้าเอ่อเก็บ creep ป่าเขาได้ก็เก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือ buff นะ มันสำคัญมากเลยนะ มีส่งผลต่อเกมเยอะเลยนะครับสำหรับพวก creep ป่านะ แบบถ้าใครดูแข่งบ่อยๆเนี่ย เขาจะพยายามแบบเวท creep ละ creep ป่ากันนะครับ creep ป่าเล็กนะ อ่า ก็จะแบบการเงินเราก็จะส่งผลทำให้การเงินเรานำนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะ ที่แบบว่าทำให้เรามีของมาสู้นะครับ ยังไง โดด skill สองจังหวะนี้ ulti เลย อาญายังไงเพื่อน เอาหน่อย สวยงาม ขี่คอไป เราล้าน เอาหมดเลย double kill จังหวะนี้ ขอ triple kill ได้ไหม สวยงาม อ้าว ไม่จบ ยังไง จังหวะนี้ไม่เลิก จะเอา quad kill กดแช่สวน โดด สวยงาม ต้องการ mega kill ต้องการ mega kill ยังไง ตาม ตาม เอาให้สุดหยุดให้อยู่ ไปไหน สวย มี ulti อาญาช่วยอยู่นะ กด ulti ไปจังหวะนี้ skill สองหนึ่ง ขอ mega สวยงาม โอ้โห ตายไปนะช็อตนี้ โอเค mega kill โอ้โห เก็บไว้โคตรสุดเลยแม่ ช็อตเมื่อกี้โคตรเอาอ่ะ โอ้โห ดูดิ อาเรนถึงแบบว่ารุ่นพี่นี่เก่าจริงๆ โอ้โห โคตร โคตรเก่าอ่ะ อยากจะบอก โอเค เฟี้ยวจัดช็อตเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะได้นะครับ แต่ก็ได้นะ เออ คือแบบว่าคลิปนี้คือสวยเลยนะ โอเค ว่าจะพิมพ์บอกเขาแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอารัมพยายามแบบเข้ามาป่วนเรานะ เขาน่าจะมาจับเรานะครับ น่าจะหมั่นไส้เมื่อกี้ ยังไงเพื่อนจับมาเลยฉีดไม่ตายหรอก damage ไม่พออดีเพื่อน เรามีโล่อาญาสวยงามมาจ่ายคิวให้สวยๆ สองร้อยบาท รวยบอกเลย ลาวิลออกมาได้ไหมเพื่อน โอ้โห flicker ออกมาจังหวะนี้ สวย ลาวิลก็เป็น carry อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าฮิตมากเลยนะช่วงนี้ คือแบบมันเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวจะมาไว้ว่างๆจะมาทำคลิปลาวิลให้เพื่อนๆดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ Lauriel ก่อนนะ แทบช่องนี้จะเป็นช่องของ Lauriel ไปแล้วครับทุกคน คือแบบลงแต่ Lauriel นะ โอเค ถ้าใครอยากเล่น Lauriel เป็นก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคน ตัวนี้ก็ไม่ได้เล่นยากนะ ผมว่า มันแล้วแต่การแบบจังหวะการใช้ skill หรือแบบถ้าแบบใครรู้แบบความสามารถของ skill ต่างๆของ Lauriel ก็จะเล่น Lauriel ได้ง่ายมากขึ้นนะ รู้จักวิธีการใช้มันนะครับ แต่ช็อตนี้ยังไงน่าจะมีประเด็นเลยหรือเปล่า เดี๋ยวพยายามล่อจับเขานะ เขายังไม่เสียจับเลยอ่ะ ผมไม่กล้าเข้า ถ้าแบบว่าผมเข้าไปโดนจับอย่างนี้ยังไงก็ตายนะ เดี๋ยวพยายามก่อน พยายามล่อจับเขานะ จ่าย skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับ เก็บ stack เลี้ยง stack ไปนะครับ ดูดิ อารัมเขาไม่จับนะ เขาไม่ยอมจับ เขากะ โอ้โห flick จับจังหวะนี้ไม่น่ารอด โอ้โห หาย โอ้ เขาแบบกะจับผมอย่างเดียวนะ ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับ แต่ตอนนี้คือฝั่งทีมเขาเริ่มพยายามคุม map ได้แล้วนะ เพราะว่าเราตายไปนะครับเมื่อกี้ ถ้า Lauriel แบบไม่มี mana คือเล่นยากมากเลยนะ ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้เอารองเท้าลด cooldown มานะ จังหวะนี้โดดลำเลย พยายามต่อเลือดอารัมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก่อนเขาเล่น teamfight นะ ถ้าแบบว่าอารัมเลือดน้อยเนี่ย มันก็จะตายไวขึ้นนะครับ ตอนจับเนี่ยโซ่มันก็จะหลุดง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเลือดมันน้อยนะครับ ถ้าอารัมจับใครเนี่ยมันก็จะเจ็บด้วยนะ อ่า เลยเอ่อก่อนสู้กับอารัมพยายามต่อเลือดอารัมให้ได้เยอะที่สุดนะ ให้มันเหลือสักครึ่งหลอดอะประมาณนี้นะครับ ถ้าเลือดมันเต็มอย่างเงี้ยแล้วมันจับเราอย่างเงี้ย เรามีโอกาสตายสูงนะครับ ถ้าแบบว่าอารัมไม่อยู่กับเพื่อนพยายามแบบโดดใส่เลยนะ วิ่งใส่มันเลยนะครับ ถ้าแบบมันไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะครับ อย่าไปกลัวนะแค่อารัมตัวเดียว จับอารัมมันไม่ค่อยมี damage ครับ โอเค เดี๋ยวพยายามพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะ ล่อให้อารัมจับนะครับ โอเค ช็อตนี้น่าจะมี fight นะ ยังไงจ่าย skill หนึ่งไปอยู่ อารัมเขาไม่ยอมเสียจับเลยนะ คือแบบว่าเขากะแบบเอาไว้จับผมอย่างเดียวเลยอะล่อจับต้องล่อจับจังหวะนี้ โอ้โห ไม่กล้าเข้าเหมือนกันหรอวะ ตอดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห เขา flick จับจังหวะนี้ช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โห หาย ไม่น่ารอด teamfight จังหวะนี้ ออกมาก่อนเพื่อน ไม่ไหว สวยอะไรขี่คอปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ไม่ไหวนั่นน่ะ damage มันเยอะเกิน เกมจะพลิกเลยหรือเปล่าเนี่ย เอาครับ ตัดมาช็อตกันบ้านเลยนะ จังหวะนี้เขาวิ่งเข้ามาบ้านเราแล้วนะ อ้าว โมทอส โมทอสโยน จังหวะนี้ยังไงโดดสไลด์ โอเค shutdown ไป ถือว่าแบบฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ โมทอสก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะ ที่ Lauriel เกลียดมากเลยนะ เพราะว่ามันตอนตอนใช้แบบ skill หนึ่งแบบตีเราอย่างเงี้ยมันใบ้เรานะครับ skill Lauriel มันก็จะไม่ออกนะ เฮ้ย ถ้าได้ตัวนี้คือแบบว่าเราสามารถจบเกมได้นะ โอเค สวยงามตายไปสองตัว เห็นไหมอารัมเขาวิ่งมาแล้วผมก็จะโดดใส่เลยนะ ตอนเลือดเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนเขาไม่อยู่นะ เพื่อนเขาอยู่เลนกลางน่าจะมาเติมช้าอยู่ผมเลยแบบ พยายามลำให้สุดเลยนะ ต่อให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อ่า อารัมเจ็บแล้ว ถ้าอารัมแบบมาจับเราก็จะเริ่มเล่นยากแล้วนะครับ เพราะว่านาตาย่าฝั่งเขามันฉีดแรงอยู่แล้วนะ อารัมอาจจะตายก่อนนะครับ ตอนโดนฉีดนะ ถ้าแบบว่ามันจับเราแล้วฉีดเราอย่างเงี้ย อารัมอาจจะตายก่อนนะ เนี่ยช็อตเนี้ยเห็นปะมันจับเรามันตายก่อนเห็นไหม นี่แหละครับ ถึงบอกให้แบบว่าต่อเลือดอารัมให้ได้เยอะที่สุดนะ ก่อนเล่น teamfight สไลด์ไปโอเค สวยงาม ดันขึ้นมาเลยเพื่อน Triple Kill คือแบบว่า Lauriel กับอาญาเนี่ยมันสุดจริงๆเลยนะ combo นรกชัดๆ โอเค ยังไง โอ้โห ลาวิวโคตรแม่นเลยเพื่อน จังหวะนี้เปิดไปเลย ซิลก็ไม่กลัวนะ เพราะว่าเราสามารถหลบซิลได้สบายๆเลยนะ โอเค สวยงาม double kill จบได้นะเนี่ย มี creep ตัวเดียวก็ไหวนะครับ เพราะว่าเรามีลาวิวนะ ยิงไปเพื่อน ซอยไป สิบแปด kill ยั่วๆ มีเกาะเกิดด้วย เราไม่กลัวหรอก จบเลย จบเลย มันเกิดก็เอาให้แตกเลยแค่อารัมตัวเดียว skill สอง ulti จังหวะนี้ต่อให้เพื่อนนะ โอเค ยังไง สวยงาม จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ แต่ก็ไม่น่าผลผมหรอก คือแบบ damage แบบเยอะมากเลยนะ โอเค เอาละครับ ก็เกมนี้ก็เป็นผมนะ ได้ เอ็ม วี พี นะ แล้วก็ได้ mega kill ด้วยนะครับทุกคน อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน